เลขเด็ดเจ้าโทนแมวตะเคียนมาแล้วชี้เป้าเลขเด็ดเห็นแล้วอึ้ง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เจ้าโทนนะคะแมวตะเคียนชื่อดังแห่งวัด ใหม่โคกมะรุมนะคะ ชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะเจ้าแมวตะเคียนตัวนี้นะคะหลังจาก ชี้เป้าทำให้บรรดาคอหวยได้โชคได้ลาภได้เลขเด็ดถูกหวยรวยเบอร์มานักต่อนักแล้วนะคะ ล่าสุด เจ้าโทนนะคะได้ ได้สร้างวีรกรรมอีกแล้วนะคะ บรรยากาศที่บริเวณวัดใหม่โคกมะรุมนะคะอยู่ที่ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่อยู่ของเจ้าโทนแมวตะเคียนตัวนี้นะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะชาวบ้านเดินทางไปขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนนะคะ ซึ่งมีอยู่ประมาณห้าสิบกว่าต้นเลยนะคะซึ่งวัดได้นำมาจากหลายๆสถานที่นะคะ นอกเหนือจากชาวบ้านมาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนแล้วนะคะก็มาแวะขอโชคขอลาภ ขอเลขเด็ดจากเจ้าโทนเจ้าแมวตะเคียนที่วัดใหม่โคกมะรุมกันอย่างคึกคักด้วยนะคะหลังจากมีชื่อเสียงนะคะ ให้โชคให้ลาภคนถูกหวยรวยเบอร์มาแล้วนะคะ โดยครั้งนั้นนะคะ เจ้าแมวตะเคียนตัวนี้นะคะหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเจ้าโทนนี่นะคะเป็นแมวสีขาวดำเนี่ยนะคะ เอ่อขึ้นไปบนรถยนต์คันหนึ่งแล้วก็หายไปจากวัดหลายวันนะคะ แล้วก็ กลับมาที่วัดนะคะชาวบ้านก็เลยนำป้ายทะเบียนรถคันนั้นนะคะไปเสี่ยงโชค แล้วก็ได้โชคได้ลาภจริงๆนะคะ โดยงวดนี้นะคะเจ้าโทนนะคะได้เดินปรี่ไปยังรถนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งเป็นรถที่บอกว่า ชัยชนะหีบศพนะคะเป็น รถ ขนหีบศพนะคะหมายเลขทะเบียนนะคะสามทพเท่าคอควายหกเจ็ดสามเจ็ดกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็เจ้าโทนนี่นะคะก็ล้มตัวนอนเล่นบริเวณหน้ารถยนต์นะคะตรงป้ายทะเบียนรถนะคะสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากนะคะ ทางด้านเจ้าของรถนะคะเล่าให้ฟังว่าได้เปิดร้านขายโลงศพอยู่ที่อำเภอแสวงหานะคะแล้วผ่านมาเที่ยวกับเพื่อนๆเลยแวะมาขอโชคเจ้าโทนนะคะงานนี้ไม่พลาดเลยนะคะเตรียมนำป้ายทะเบียนรถไปเสี่ยงโชคแน่นอนนะคะโดยที่ผ่านมานะคะเจ้าโทนแมนตะเคียนตัวนี้นะคะหากไปนอนทับลอตเตอรี่ที่แผงไหนนะคะก็จะมีคนถูกรางวัลที่แผงนั้นนะคะแล้วก็แผงลอตเตอรี่แผงนั้นจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ หากว่าเข้าไปนอนเล่นที่รถยนต์คันไหนนะคะ ก็ เลขทะเบียนรถคันนั้นเมื่อเอาไปเสี่ยงโชคก็จะถูกเลขเด็ดกันตลอดนะคะ จนทำให้ชื่อเสียงของเจ้าโทนนะคะ ดังไปทั่วสารทิศ อย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ปรากฏการณ์เจ้าโทนนอนบนรถคันไหนออกคันนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ